รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
คามเอ่ยคาม น้ำเจ้าก็ดีสีก็งาม น้ำเจ้าก็ให้ คนทั้งไก่ก็ได้สร้าง ว่าผ้าย้อมคามคือมางามกะดอ บ่เคยพออีพอเอ้ย
ผ้าย้อมสีธรรมชาติ ผ้าย้อมคราม เป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นที่มีมาแต่โบราณ เป็นผลิตภัณฑ์ที่สืบทอดภูมิปัญญาท้องถิ่น ด้านการย้อมสีธรรมชาติ การย้อมครามซึ่งเป็นเอกลักษณ์โดดเด่นของชาวบ้าน ซึ่งถือกำเนิดจากแนวคิดและภูมิปัญญาของบรรพบุรุษ และผ่านการทดลองใช้หลายชั่วอายุคน จนได้ชื่อว่าผ้าย้อมสีธรรมชาติ ที่มีคุณสมบัติป้องกันรังสีอุลตราไวโอเลตได้ 100%
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางบานใบรัศสุภาตัวแทนกลุ่มสตรีทอผ้าย้อมสีธรรมชาติบ้านวาใหญ่หมู่2ค่ะ
กลุ่มทอผ้าย้อมสีธรรมชาติตำบลวาใหญ่ ได้มีการรวมกลุ่มและได้สร้างลายขึ้นมา ซึ่งเป็นการฟื้นฟูการย้อม ซึ่งเป็นสีธรรมชาติ ที่ติดเส้นได้ ทนนานและมีสีเข้ม แต่มีวิธีการย้อมที่ควบคุมยากต้องอาศัยทักษะสูง แต่ไม่เกินความสามารถของกลุ่มทอผ้าตำบลวาใหญ่ ซึ่งคิดลายผ้ามัดหมี่เป็นลายแปลกใหม่ ประยุกต์กับลายโบราณ เพื่อเป็นการส่งเสริมให้ประชาชนมีอาชีพมีรายได้ กศน.ตำบลวาใหญ่จึงได้จัดการอบรมอาชีพ การทอผ้าย้อมสีธรรมชาติขึ้น เพื่อให้ประชาชนมีงานทำ และสร้างรายได้ให้กับครอบครัวได้อย่างมั่นคงและยั่งยืนต่อไป ดิฉันนางสาวกนิกาใจเจริญ เป็นครูกศน.ตำบลวาใหญ่ค่ะ จะมาสอนหลักสูตรการทอผ้ามัดหมี่ย้อมคราม
ไอ้นี่เขาเรียกว่าโฮงพัดหมี่ค่ะ ที่เราจะไปทำเป็นลวดลายค่ะ เมื่อพัดเสร็จจากโฮงแล้วก็นำมามัด วัสดุอุปกรณ์ก็มีมีดกับฟาง มัดลวดลายนี่ก็คือมัดให้แน่นแล้วก็ไม่ให้สี ซึมเข้าเมื่อเราไปย้อมน้ำคราม มันจะได้เห็นเป็นสีขาว แล้วก็จะเป็นลวดลาย ตัวนี้เรียกว่าลายต้นสนซ้อค่ะ
เราจะมาทำหัวสีด้วยนะครับ แล้วทีนี้เรามัดใส่ถุงเสร็จเรียบร้อย แล้วเราก็เอาผ้า มาลงน้ำนะครับ ล้างไขมันออก แล้วก็มาบิดให้หมาดนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เป็นการย้อมครามนะครับ แล้วก็จะเอาฝ้ายลงไปที่หม้อคราม แล้วเราก็จะนวดประมาณ2 นาทีนะครับ และนี้ก็ได้ประมาณ2 นาทีแล้วนะครับ แล้วก็จะเอา ผ้าขึ้นมา แล้วก็บิดให้หมาดนิดนึง ให้น้ำครามออกจากเนื้อผ้า แล้วเราก็ย้อมประมาณ4 ครั้งนะครับ ถึงจะได้สีที่เราชอบ แล้วก็ผึ่งลมครับ ขั้นตอนต่อมานะครับ การล้างน้ำเปล่านะครับ ล้างน้ำให้มันสะอาดเลยนะครับ ล้างไปเรื่อยๆ มันก็จะมีหลายน้ำนะครับ ล้างจนน้ำใสนะครับ ล้างให้น้ำมันใส ถ้าน้ำมันขุ่นแล้วก็เปลี่ยนน้ำใหม่ได้นะครับ ล้างน้ำเสร็จแล้วเราก็ เอาไปทำสีอื่นก็ได้นะครับ หรือจะเป็นทรายขาวก็ได้นะครับ แล้วก็ผึ่งให้มันแห้งได้เลยครับ หลังจากเราล้างน้ำให้สะอาดแล้วนะครับ เราก็จะมาผึ่ง ตากแดดให้มันแห้งนะครับ นี่คือเสร็จแล้วนะครับ
เมื่อนำผึ่งให้แห้งแล้วเราก็มาแกะลาย แกะเสร็จแล้วเนาะค่ะเราจะนำฝ้ายมาใส่กรงแล้วก็กวักใส่ อัก เมื่อกวักใส่อักเรียบร้อยแล้วเราก็นำฝ้ายมาปั่นใส่หลอดแล้วก็หลาที่ปั่นค่ะ นี่คือขั้นตอนการทำเส้นยืนตัวนี้เขาเรียกว่าม้าเดินตามค่ะตัวนี้ก็คือทำเส้นยืน ที่เราจะได้ความยาวประมาณ 40-50 เมตรแล้วก็อยู่ตรงนี้ ความยาวนี่ประมาณ2 เมตร หน้ากว้างนี่อยู่ที่ฟิล์มที่เราจะใส่20หรือ30เพราะว่าหน้าเม็ดฟิล์มนี่2 เซน นี่คือการต่อเส้นยืนใส่เขากับฟิล์มเสร็จแล้วเราก็จะนำไปขึ้นกี่เพื่อทอ นี่คือการทอค่ะลายที่เราทอ จะได้ลายตรงกับที่เรามัดค่ะ ผ้าที่เราทอเสร็จแล้วเราก็จะได้ลายต่างๆ เช่นลายกระจับต้นสนค่ะ ลายสนหัวนาคค่ะ ลายกระแพงเมืองจีนค่ะ ลายกระจับช่อค่ะ นี่คือลายขอหัวหวีค่ะ
สวัสดีค่ะ อภิรดีหานมนตรี นักวิชาการศึกษา สำนักงานกศน.จังหวัดสกลนครค่ะ จากที่เราได้ผ้ามัดหมี่ย้อมครามเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะนำมาแปรรูปนะคะ เป็นเสื้อผ้า กระเป๋า รองเท้า หรือแม้กระทั่งหน้ากากผ้าย้อมครามนะคะ ซึ่งสามารถส่งเสริมรายได้ให้กับชุมชนนะคะ ซึ่งเป็นไปตามนโยบายของรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข ดร.กนกวรรณ วิราวัลย์ และสำนักงานกศน.โดยให้ครูกศน.จัดสอนหลักสูตรการทำหน้ากากผ้าย้อมคราม หรือผลิตภัณฑ์ผ้าที่มีในชุมชนให้กับประชาชน ค่ะผ้าครามสกลนครของเรานะคะ ได้รับคัดเลือกเป็นผลิตภัณฑ์สินค้ากศน.พรีเมียมค่ะ เพื่อนำไปขยายผลต่อยอด ส่งเสริมอาชีพสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชน
ผู้ที่ได้เดินทางมาวันนี้นะครับ
ครับอย่าลืมนะครับว่านี่ก็คือการออกกำลังกายประเภทหนึ่งด้วย ครับไม่ว่าจะเป็นผู้สูงอายุเด็ก
ยิ่งมีช่วงโควิดนี้เรามีการจัดอบรมครูผู้สอนโดยใช้ระบบออนไลน์นะคะในเรื่องหลักสูตรพื้นฐานแล้วก็ในเรื่องของหลักสูตรอาชีพขณะเดียวกันก็มีการส่งเสริมให้มีการนำรายการเนี่ยไปผลิตรายการแล้วก็ออกช่องต่างๆอย่างตอนนี้ดิจิตอลทีวีช่อง 52 และเรายังมี ETV ของเราเป็นบ้านแห่งการเรียนรู้นะคะและเรามากไปกว่านั้นเราก็ต้องส่งเสริมในเรื่องของมิติของอาชีพการจัดการเรียนรู้ตามอัธยาศัยนี่ก็คือตาสัญลักษณ์การเป็นโอนี่บ่งบอกเป็นสัญลักษณ์สินค้าพรีเมียมของกศน.
วันนี้อย่างนี้เรามาที่สกลนครนี่ก็คือสกลนครเราฝากท่านผู้ว่าไว้ด้วยนะคะเห็นตรานี้เป็นความหมายที่ออกแบบโดยคนกศนตัดสินโดยคนกศน Infinity ก็คือไม่มีที่สิ้นสุดแห่งการพัฒนาในทุกมิติโดยคนกศนและภาคีเครือข่ายค่ะในภาพรวมถือว่าดีตอนนี้นะคะดิฉันเองพยายามที่จะ เสนอและขอให้มีการจัดสรรงบประมาณลงไปยังตำบลเพื่อที่จะทำให้ตำบลนั้นได้พัฒนานอกจากที่จะมีสิ่งแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้เทคโนโลยีที่เอื้อต่อการเรียนรู้เราก็จะต้องให้ประชาชนนั้นมาใช้บริการเราในทุกช่วงวัยด้วยความประทับใจและก็ยั่งยืนควบคู่กันไปค่ะดิฉันก็ต้องขอขอบคุณและก็มอบขวัญกำลังใจให้กับครูกศนทุกท่านคือครูและบุคลากรคนพันพิเศษที่ทำงานได้อย่างทุกมิติแล้วอย่างมีศักยภาพและก็จะเป็นกำลังสำคัญในการขับเคลื่อนจังหวัดสกลนครตามวิสัยทัศน์ของจังหวัดและขับเคลื่อนประเทศไทยไปด้วยกันค่ะ
ผ้าย้อมครามนะคะ เป็นเอกลักษณ์ของชาวสกลนคร ที่ชอบใส่ผ้าย้อมคราม เพราะว่าด้วยกรรมวิธีเป็นธรรมชาติ เป็นการย้อมเย็น ย้อมจากผ้าฝ้ายนะคะ ใส่แล้วทำให้ป้องกันแสง UV แล้วก็ผิวสวยค่ะ ในการแปรรูปผ้าย้อมครามทำให้เกิดผลิตภัณฑ์ทำให้เกิดสินค้าเกิดตลาด แล้วก็มีการขายออนไลน์ สร้างรายได้ สร้างเศรษฐกิจให้ชาวสกลนครค่ะ